สุวรรณเขต หรือสะหวันนะเขต เป็นหนึ่งในแขวงของประเทศลาว ตั้งอยู่ตอนกลางค่อนไปทางใต้ของประเทศ ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย ทิศเหนือติดกับแขวงคำม่วน ทิศใต้ติดกับแขวงสาละวัน เป็นแขวงที่มีเนื้อที่ใหญ่อันดับที่สองรองจากแขวงเวียงจันทน์ ก่อนสมัยขอมเรืองอำนาจ ดินแดนแถบนี้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์หรือศรีโคตบอง ต่อมาในสมัยขอมเรืองอำนาจ เมืองนี้มีชื่อว่าสุวรรณภูมิประเทศ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ในปีพุทธศักราช 2120 ท้าวหม่อมบ่าวหลวง เจ้าคำโพน กวานเวียงดงเขย แห่งเมืองน้ำน้อยอ้อยหนู และนางสิมมา หรือเจ้านางสิมผู้เป็นภริยา ได้อพยพผู้คนจากเมืองน้ำน้อยอ้อยหนู ภาคเหนือของอาณาจักรล้านช้าง ลงมาตั้งหมู่บ้านชื่อว่าบ้านหลวงโพนสิม หรือเมืองโพนสิมเก่า แล้วยกให้เป็นเมืองชื่อว่าเมืองหลวงมหาสุวรรณภูมิคำโพนสิมมาเขต โดยถือเอานิมิตทองคำและภูมิประเทศเป็นเนินดินสูงเป็นนามเมือง ห่างจากตัวเมืองสุวรรณเขตปัจจุบันประมาณ 18 กิโลเมตร ครั้นถึงปีพุทธศักราช 2185 ท้าวแก้วสิมพี บุตรชายคนรองได้พาชาวบ้านหลายสิบครอบครัว แยกออกไปตั้งบ้านเมืองใหม่ เป็นชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขง คือบ้านท่าแห่ แล้วสร้างวัดขึ้นโดยอาศัยหินแห่ที่มีอยู่มากมายริมน้ำโขงมาเป็นวัสดุก่อสร้าง นอกจากนี้ประวัติการก่อตั้งเมืองสุวรรณเขตยังเกี่ยวพันกับการก่อตั้งจังหวัดมุกดาหารในฝั่งไทย เพราะชาวบ้านที่อพยพมาจากบ้านหลวงโพนสิมได้ข้ามไปตั้งบ้านเรือนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขง จากนั้นท้าวแก้วสิมพลีจึงก่อตั้งเมืองมุกดาหารขึ้นที่ปากห้วยบังมุก โดยออกนามเมืองว่ามุกดาหารบุรีศรีมุตติกนคร โดยถือเอานิมิตหอยกาบมุกที่ปากห้วยบังมุกเป็นนามเมือง คนทั่วไปเรียกว่าเมืองบังมุก ส่วนพี่ชายของท้าวแก้วสิมพีนั้นชื่อว่าท้าวคำสิง ได้อพยพชาวบ้านไปสร้างบ้านท่าสโน แล้วข้ามแม่น้ำโขงไปตั้งบ้านชะโนด ในอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารปัจจุบัน ชาวเมืองจึงนับถือกันว่าเมืองหลวงโพนสิม เมืองคันธบุรี เมืองมุกดาหาร บ้านสโนและบ้านชะโนดนั้นเป็นพี่น้องเผ่าพันธุ์เดียวกัน เมื่อท้าวหม่อมบ่าวหลวงผู้เป็นบิดาได้เสียชีวิตลง ชาวบ้านจึงตั้งให้ท้าวหลวงท่อมเป็นเจ้าเมืองโพนสิมองค์ที่สอง โดยมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างเบาบางไม่ถึง100หลังคาเรือน หลังปีพุทธศักราช 1256 สมเด็จพระเจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูลหรือเจ้าหนอกษัตริย์ได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้านครจำปาสักพระองค์แรกจากราชวงศ์เวียงจันทร์ พระองค์ได้โปรดให้เจ้าจันทร์จันทสุริยวงศ์แห่งราชวงศ์เวียงจันทร์ซึ่งเป็นศิษย์คนสำคัญของเจ้าราชครูหลวงพลสเม็ก และมีศักดิ์เป็นพระโอรสของเจ้าศรีวิชัยเป็นพระราชนัดดาของเจ้าศรีวรวังโส และเป็นพระราชปนัดดาในสมเด็จพระเจ้าโพธิสาราชแห่งนครหลวงพระบางไปปกครองเมืองหลวงโพนสิมร้างอยู่หลายสิบปีโดยมีเมืองพินเมืองนองเมืองตะโปนหรือเซโปนเป็นเมืองขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2310 เจ้าจันทกินรีหรือเจ้ากินรีพระโอรสของเจ้าจานจันทสุริยวงศ์ได้อพยพผู้คนจากเมืองโพนสิมมาสร้างเมืองบางมุกร้าง ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นเมืองที่ท้าวแก้วสิมพีปกครองมาก่อนจากนั้นเจ้ากินรีจึงได้เสวยราชเป็นเจ้าเมืองมุกดาหารพระองค์แรกจากราชวงศ์เวียงจันทร์เฉลิมพระนามว่าเจ้าพญาศรีสุราชอุปราชามันทาตุราช และตั้งชื่อเมืองว่ามุกดาหารบุรีศรีสัตตานนคร โดยถือเอานิมิตแก้วมุกดาหารที่เสด็จลอยออกมาจากต้นตาลเจ็ดยอดในเวลากลางคืนเป็นนามเมือง ในเขตตัวเมืองสุวรรณเขตปัจจุบันแต่เดิมมีหมู่บ้านหนึ่งเรียกกันว่าบ้านท่าแห่เพราะอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุทองคำ และในว่าอุดมด้วยหินแห่ จึงสันนิษฐานว่าอาจเป็นที่มาของชื่อแขวงสุวรรณเขตด้วย คำว่าสุวรรณเขตนั้นมาจากคำว่าสุวรรณหรือสุวรรณะแปลว่าทองซึ่งคนลาวเรียกว่าคำรวมกับคำว่าเขตหรือเขตตะที่แปลว่าเขตแดนหรือดินแดนดังนั้นคำว่าสุวรรณเขตจึงหมายถึงดินแดนแห่งทองคำ นอกจากนี้ในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาตั้งศูนย์กลางการปกครองอาณานิคมบริเวณตอนกลางของลาวนั้น ฝรั่งเศสได้อาศัยการตั้งชื่อแขวงสุวรรณเขตนี้จากหมู่บ้านที่ชื่อว่าบ้านนาคำ อย่างไรก็ตามชนชั้นปกครองแขวงสุวรรณเขตในสมัยอาณานิคมได้เลือกใช้คำศัพท์คำว่าสวรรค์แทนคำว่าสุวรรณ จึงทำให้แขวงสุวรรณเขตได้ชื่อว่าสวรรณเขตซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งสวรรค์มาแต่บัดนั้น ในปัจจุบันคนลาวไม่เรียกแขวงสะหวันนะเขตว่าสุวรรณเขตอีกแล้ว มีแต่เพียงเอกสารเก่าของลาวเท่านั้นที่เรียกชื่อเมืองนี้ว่าสุวรรณเขต หลังจากลาวตกเป็นประเทศอาณานิคมแล้วฝรั่งเศสได้สร้างเมืองสุวรรณเขตให้เป็นศูนย์กลางทางการปกครองที่สำคัญแห่งหนึ่งของลาวตอนกลางพร้อมทั้งวางผังเมืองใหม่โดยตั้งท้าวรกุมารปุ้ยนายด่านบ้านผักขยานากุจจานเมืองอาจสะพังทอง ซึ่งเคยเป็นอดีตกรมการเก่าเมืองมุกดาหารให้เป็นพญาปุ้ย เจ้าเมืองสุวรรณเขตคนแรก และตั้งท้าวห้อม หลานชายของพระอมฤตธาดา เจ้าเมืองพาลุกากรภูมิ เมืองตาลุกะหรือบ้านบางทราย ทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงขึ้นเป็นเจ้าเมืองคันธบุรีคนแรก ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานได้มีการตั้งเมืองคันธบุรีเป็นเมืองหลวงของแขวงสุวรรณเขต เมืองหลวงของแขวงปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเมืองใหม่เป็นเมืองไกสอนพรหมวิหาร สำหรับเมืองคันธบุรีนี้ เดิมเคยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านข้าโอกาสกัลปนา เพื่อปลูกสวนดอกไม้ไว้สำหรับเก็บมานมัสการพระธาตุอิงหัง หมู่บ้านนั้นชื่อว่าบ้านดงดอกไม้ เมื่อมีการตั้งบ้านดงดอกไม้ขึ้นเป็นเมือง จึงใช้ชื่อว่าเมืองคันธบุรี แปลว่าเมืองที่มีแต่กลิ่นหอมของดอกไม้นั่นเอง